คุณเคยสงสัยไหมว่า เทียนไขสามารถช่วยกันน้ำให้เชือกรองเท้าได้อย่างไร การใช้เทียนไขเพื่อเคลือบเชือกรองเท้า ไม่ใช่แค่เคล็ดลับง่ายๆ แต่มันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจอยู่เบื้องหลัง เมื่อเทียนไขถูกถูลงบนเชือกรองเท้า ไขจะไปเคลือบเส้นใยของเชือกเป็นชั้นบางๆ ซึ่งทำให้เชือกมีคุณสมบัติกันน้ำได้ เทียนไขประกอบด้วยสารประกอบที่เรียกว่าไฮโดรคาร์บอน ซึ่งมีความสามารถในการป้องกันน้ำได้อย่างดีเยี่ยม เพราะโมเลกุลของไฮโดรคาร์บอนไม่ชอบน้ำทำให้เมื่อเชือกถูกเคลือบด้วยไข น้ำก็จะไม่สามารถซึมผ่านเข้าไปได้ การศึกษาวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์วัสดุแห่งหนึ่งยังพบว่า การเคลือบเชือกด้วยไขเทียน สามารถลดการซึมผ่านของน้ำได้ถึง 60%ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากในวันที่ฝนตก หรือในสภาพแวดล้อมที่เปียกชื้น ลองนึกภาพเชือกรองเท้าคู่โปรดของคุณที่ไม่ต้องเปียกและเหนอะหนะอีกต่อไปสิ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ